แยกชิ้นครับ อะไหล่ภายใน แล้วก็คันนี้ยกเครื่องให้ลูกค้าครับ แกมาตั้งแต่เมื่อคืนนะ เครื่องเขาน็อกมาครับ นี่เศษเครื่องเขาน็อกมา แล้วก็ผมยกเครื่องของผมเองใส่ให้ เขาเอามา turn ครับ turn ในราคา 2,000 ค่าแรงทำให้ฟรีครับ เพราะว่าคันนี้เอารถไปจากผมนะ เอาไปขี่ได้ประมาณ 2 เดือนครับ 2-3 เดือนก็เครื่องน็อก ก็เลยเอามา turn เปลี่ยนเครื่องตัวใหม่ใส่ให้ครับ อันนี้ลูกเดิมนะครับ ลูกเดิมฟิตเครื่องมาใหม่ อันนี้ก็เช็คติดแล้วครับ เดินระบบไฟอะไรหมดเรียบร้อยแล้ว เหลือแค่ประกอบชุดเฟรมสีครับ สีน้ำเงิน ดูแลให้ครับ แล้วก็อะไรเช้านี้ก็มีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวช่วงเที่ยงๆจะมี MX เข้าอีกคัน อะไรที่ยังขายครับนี่ พวกโช้คพวกนี้ครับ 200 กว่าบาท ดูเอาครับพี่น้อง ขาดเหลือชิ้นไหนครับ อันนี้ก็เป็นถ้อยเสีย 3 ตัว เดี๋ยวจะไปส่งครับ พวกนี้ก็แยกนะครับ ใครจะซื้อตัวไหนก็ทักถามเข้ามาได้ครับ ตัวนี้ขายเป็นอะไรหมดเลยครับ ราคาถูกๆ ชิ้นละ100 200ครับ อันนี้ครับ อันนี้ก็โครงเครื่องเล่มทะเบียนยังอยู่ครับ 2,200 รวมส่ง นูโวนะครับ โครงเก่า มาเอาเองครับ 200-300 มาเอาเองเลย โครงเก่าครับ มาเลือกเอา ชิ้นดำ